ทางที่ดีควรจะคิดว่าไอ้ล้ออายุนี่มันก็เหมือนกับพระแสดงอาบัติ อาบัตินั่นถ้าเอามาแสดงเปิดเผยแก่ผู้อื่นเสียแล้วก็เป็นอันหมดไป ตาม อำนาจของวินัย แม้แต่ต้องอาบัติปาราชิก ก็แสดงเปิดเผยเสียโดยการลาสิกขาการละสิกขาออกไปนั่นแหละคือการเปิดเผย มันก็หมดอาบัติ อาบัติอื่นๆที่ไม่ต้องสึกลาสึกนั่นก็ ต้องเปิดเผย แต่ต้องเปิดเผยความ ผิดของตัว แล้วก็เป็นวันเลิกกัน การล้ออายุนี่อาตมาเห็นว่ามันมีความหมายอย่างเดียวกันกับการแสดงอาบัติ นั้นถ้ามีอะไร ที่เห็นว่าเป็นความบกพร่องผิดพลาด ที่ควรจะล่อก็เอามาล่อกันเสียจะให้ตนเองล่อหรือให้ใครช่วยล่อก็ได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นที่เปิดเผย แล้วมันก็จะสิ้นสุดลง นี่เรียกว่าการล่อ ไอ้ความผิดพลาดของตัว มันก็เหมือนกับการแสดงอาบัติของภิกษุสงฆ์ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่น่ากระทำ มันมีอานิสงส์ เอาอายุมาล่อบ่อยๆเนี่ย มันคงจะสะอาดขึ้น เหมือนกับอาบน้ำให้มัน มันก็จะทำให้อายุยืน มันมีความเข้มแข็งอยู่ในอายุ เพราะว่ามันมีความฉลาดมีความสะอาดมีความเข้มแข็ง อาตมาเห็นอย่างนี้ว่าเอาอายุมาล่อบ่อยๆนี่มันจะเข้มแข็งขึ้น แล้วมันก็จะทำให้อายุยืน ถ้าล่อสิ่งที่ควรล่อหมดไปมันก็จะได้ปีติปราโมทย์ว่ามันหมดไปมันเป็นบุญเป็นกุศล ถ้ามันเกิดความเย็นอกเย็นใจเกี่ยวกับข้อนี้มันก็ได้ผลเป็นพระนิพพาน โดยปริยาย ในปริมาณ ไม่มากนักแต่ก็ไม่น้อยนักเหมือนกัน ถ้ามันมีความเย็นอกเย็นใจแล้วก็เรียกว่ามีนิพพานน้อยๆชั่วขณะ เราทุกคนควรจะแสวงหาโอกาสหรือการกระทำที่เกิดความเย็นอกเย็นใจ เหมือนกับว่าเอาพระนิพพานมาเตือนไว้บ่อยๆว่าแกต้องอยู่อย่างเย็นอกเย็นใจอย่าอยู่ อย่างมีความร้อนเหมือนกับตกนรก นึกถึงแต่ความเย็นอกเย็นใจไว้เสมอ ที่นี้ก็มาถึงเรื่องการอดอาหาร24 ชั่วโมง ในวันล้ออายุนี้ มันไม่ใช่เป็นเรื่อง อย่างที่บางคนพูดเอาเองว่าเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค ผิดหลักของพระธรรมเพราะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค คนที่พูดอย่างนี้ มันเป็นคนขี้กินมันเป็นคนตะกละเห็นแก่กิน มันก็รู้สึกอย่างนั้นเป็นธรรมดา เช่นว่าถือเนสัญชิกะ ธุดงค์ไม่นอนตลอด24 ชั่วโมงก็มีคนหาว่ามันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค เดี๋ยวนี้ไม่กินอาหาร24 ชั่วโมงก็มีคนหาว่าเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค มันยกไว้ให้คนขี้กินคนอ่อนแอคนตะกละในการกินมันจะคิดอย่างนั้นไปก็ตามใจ สำหรับเรานี่ มัน ถือเป็นการกระทำ ที่มีผลดีแก่สิ่งที่เรียกว่าชีวิต ไอ้สิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี่จะต้องจัดต้องทำให้มันเป็นชีวิตที่ดีมีผลดีอยู่เสมอ พระพุทธองค์ทรงอดอาหารเป็นเวลาตามที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ว่า7 วันบ้าง7 สัปดาห์บ้างแล้วแต่จะเชื่อคำไหน7 สัปดาห์นั้นตั้ง49 วัน7 วันนี่ก็มีอยู่ชัด มันเป็นเรื่องที่ มีความหมาย สำหรับเรื่องนั้นโดยเฉพาะ แต่ว่าเราล่ออายุเว้นอาหารสักวันหนึ่งวันนี้ไม่ใช่ล้อพระองค์ ไม่ใช่ล้อพระพุทธเจ้าไม่ใช่ล้อการอดอาหารของพระองค์ แต่มีความหมายอย่างอื่น ว่าชีวิตที่เห็นแต่กินเห็นแต่กินอร่อยอร่อยเห็นแต่จะกินมากๆกินบ่อยๆนั่นควรจะเอามาล่อกันซะบ้าง ด้วยการ24 ชั่วโมงนี้จะไม่กิน ที่หมอบางคนก็พูดว่า ไม่กินอาหารตามปกติแล้วท้องจะเสียนั่นน่ะเราไม่เชื่อเดี๋ยวนี้เรายิ่งไม่เชื่อ เพราะทำมาหลายปีแล้วไม่เห็นท้องเสียไม่เห็นเป็นโรคอะไรไข้เจ็บอะไร ที่พูดว่าไม่มีอาหารในกระเพาะน้ำย่อยอาหารมันก็จะย่อยเอากระเพาะกระเพาะมันจะเสียนี่มันหลับตาพูด เพราะเมื่อเราตั้งใจว่าจะไม่กินอาหารอย่างนี้น้ำย่อยอาหารมันก็ไม่ออกหรอกอามารู้สึกอย่างนั้น เมื่อตั้งใจว่า24 ชั่วโมงนี้ไม่กินอาหาร น้ำย่อยอาหารมันก็รู้ภาษีภาษากันมันก็ไม่ออกมาย่อยกระเพาะให้ปวดท้องอ่ะ เป็นว่าแต่คนที่จิตมันไม่ตั้งใจจะเว้นแล้วมันมาเว้นก็โดยไม่มีเหตุผลเว้นโดยที่มันไม่ถูกฝาถูกตัวนั่นมันอาจจะปวดท้องอาจจะเป็นลม หรืออาจจะเป็นอะไรไปก็ได้ แต่ข้อนี้มันก็ ไม่แน่เหมือนกันแล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยดีกว่า แต่ว่าอย่ายึดถือจนเกิดความขลาดที่ไม่ควรจะขลาด อาตมานั้นถือว่า จิตของเราเราต้องบังคับได้เนี่ยช่วยจำไว้ด้วย จิตของเราเราต้องบังคับได้ จิตของเราต้องเหมือนลูกของเรามันต้องว่านอนสอนง่าย จิตของเรามันต้องว่านอนสอนง่าย มันต้องเป็นสิ่งที่เราบังคับได้ นั้นเดี๋ยวนี้เราบอกว่าอ้าวหยุดกินข้าวสักวันมันก็ต้องได้สิ มันก็ต้องเป็นลูกที่ว่านอนสอนง่ายแล้วก็ทำให้ร่างกายเป็นไปโดยสมประกอบที่ว่าเอาละวันนี้ไม่กินข้าว มันก็ยิ่งได้รับการพักผ่อน กระเพาะก็ต้องได้รับการพักผ่อนร่างกายได้รับการพักผ่อน อ่อนเพลียก็นอนเสียก็ได้ แต่ถ้ามันรู้สึกเป็นบุญเป็นกุศลมันก็ไม่อ่อนเพลีย มันเคยพิสูจน์มันหลายปีแล้ว แต่มันก็ไม่แน่เหมือนกันมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ในปีต่อไปมันอาจจะสู้ไม่ไหวลุกไม่ไหวก็ได้ มันแล้วแต่เหตุปัจจัย แต่เดี๋ยวนี้เรามีหลัก เฉพาะหน้าว่าไอ้จิตของเราเราต้องบังคับได้ เหมือนกับมันเป็นลูกของเราเรามันต้องว่านอนสอนง่ายเราก็จะทำให้ มันว่านอนสอนง่ายมันเป็นการฝึกจิตไปโดยตรง อ้าวทีนี้ก็ว่าเราหลายคำแล้วนะ เราไหนกันเรา ก็ไหนบอกว่าไม่มีเราเราไหนกันอีกแล้ว ถ้าได้ศึกษาธรรมะมาพอสมควรแล้วก็จะรู้สึกว่าไอ้เรานี่คือความรู้สึกของจิต คิดไปว่าเป็นเรา เราก็มีขึ้นมาในเมื่อมันมีอุปาทานในสิ่งที่เราอยากเราต้องการ เมื่ออยากต้องการอะไรอย่างรุนแรงไอ้ความรู้สึกที่หลังตามมาว่าเราอยากเราต้องการ นั้นเราก็เป็นเรื่องของจิตเป็นจิตเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น และถ้าอย่างนั้นจะถามว่าจิตนี้เป็นเราหรือบอกไม่ใช่ขอยืมชั่วคราว จิตก็ต้องเป็นจิต ถ้ามันมีจิตสองจิตจิตหนึ่งที่จะคอย บังคับจิตหนึ่งที่จะคอยรับการบังคับมันมีสองจิต เดี๋ยวนี้มันก็ เกิดมีสองเราขึ้นมามันก็ผิดใหญ่แหละ ถ้าเอาจิตเป็นเรานะ มันได้แต่โดยสมมติเท่านั้นแหละ แต่ในคัมภีร์บางคัมภีร์เขาเขียนไว้ว่าจิตคือเราคืออัตตานี่ก็มีเหมือนกันแต่อาตมาไม่เชื่อ ถ้าจะยอมรับในข้อความนั้นก็หมายความว่าพูดกันโดยสมมติว่าเอาจิตนี่แหละเป็นเรา อย่างว่าเราจะบังคับเรา ก็คือจิตอันหนึ่งมันก็จะบังคับจิตอีกอันหนึ่งมันก็มีสองจิตได้ จิตนี่มันประกอบขึ้นด้วยความรู้สึกที่เรียกว่าเจตสิก เป็นจิตโง่ก็เพราะมีเจตสิกโง่เป็นจิตฉลาดก็เพราะมีเจตสิกฉลาด เพราะนั้นมันเกิดมีสองจิตขึ้นมาได้จิตหนึ่งฉลาดจิตหนึ่งมันโง่ นั้นจิตโง่มันก็ถูกมันก็ควรจะได้รับการฝึกฝนอบรม จิตฉลาดนั่นแหละจะเป็นผู้ ฝึกฝนหรือให้การอบรม ก็เป็นอันว่าจิตฉลาดนั่นมันล่อจิตโง่ ถ้าจิตชนิดไหนมันเคยโง่ไปแล้วก็ให้จิตฉลาดมันล่อกันเสียบ้าง มันเป็นของไวมากมันสลับฉากกันได้ปุ๊บปั๊บเลยจิตโง่โง่มาจิตดีมันก็หยุดไว้ จิตฉลาดมันก็หยุดจิตโง่ไว้ล่อจิตโง่จนจิตโง่เลิกล้มความคิดไป เนี่ยล่ออายุมันก็เรียกว่าไอ้จิตฉลาดมันล่อจิตโง่ ทุกคนน่ะจะต้องมีทั้งจิตฉลาดและจิตโง่ จิตโง่มันก็ทำให้ยึดมั่นถือมั่น รักโกรธเกลียดกลัว วิตกกังวลโศกเศร้าเป็นทุกข์ไปนั่นน่ะมันโง่เวลานั้นมันโง่มันมีจิตโง่ จิตฉลาดมามันก็หัวเราะเยาะโอ้ยมันไม่ควรจะโง่ก็เลิกเสียเถอะ เลิกยึดมั่นถือมั่นเลิกยินดียินร้ายเลิกรักเลิกโกรธเลิกเกลียดเลิกกลัวเลิกวิตกกังวลเลิกอะไรต่างๆที่มันเป็นความโง่ นี่ให้จิตฉลาดมันล่อจิตโง่ ที่เรียกว่าล่ออายุนะจัด ให้จิตฉลาดมันมีโอกาสที่จะได้ล่อจิตโง่ ย้อนไป หนหลังย้อนไปเบื้องหลังก็ได้ไอ้ความโง่อะไรอะไรแต่หนหลังเอามาสิขุดขึ้นมาสิ แล้วก็เอาจิตฉลาดเนี่ยล่อมันไปกันแล้วกัน